เข็ม รุจิราเคลื่อนไหวหลังเจี๊ยบ กาญจนาพรแม่อดีตคนรักโผสวมกอดกลางงาน เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้เข็ม รุจิรานักแสดงนางแบบดังก็ได้เคลื่อนไหวอะไรสุดจุกอกหลังอดีตคนรักเก่าเจสุภการปลิดชีพคาบ้านพักโดยเข็ม รุจิรานั้นก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวว่าสู้ไม่ไหวใช่ไหมหลับให้สบายเป็นดาวส่องสว่างนำทางเราบ้างนะขอบคุณที่ครั้งหนึ่งเราเคยเป็นคนรักของกันและกันและในเวลาต่อมาก็บีบหัวใจคนทั้งงานเมื่อเจี๊ยบ กาญจนาพรสวมกอดเข็ม รุจิราอดีตคนรักของลูกชายหลังสูญเสียลูกชายคาบ้านพักโดยงานนี้นางแบบสาวเข็ม รุจิราก็ได้เดินทางมาร่วมงานณวัดธาตุทองศาลา 28 โดยช่วงหนึ่งก็เป็นวินาทีที่สะเทือนใจไม่น้อยเมื่อทันทีที่พบหน้าคุณแม่อดีตคนรักเก่าอย่างเจี๊ยบ กาญจนาพรเธอก็โผสวมกอดร้องไห้ในขณะที่เจี๊ยบ กาญจนาพรก็ได้ยื่นมือเช็ดน้ำตาที่แก้มให้กับเข็ม รุจิราและล่าสุดเข็ม รุจิรานั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังเจี๊ยบ กาญจนาพรแม่อดีตคนรักโพสต์สวมกอดกลางงานศพโดยเธอนั้นก็ได้โพสต์เฟซบุ๊กถึงอดีตคนรักว่าเช้าวันที่2เป็นเช้าที่คิดถึงมากกว่าวันไหนๆเพราะด้วยความจริงที่ว่าเราจะไม่ได้เจอกันโอบกอดกันพูดคุยสัพเพเหระกันจนนิรันดร์เดินทางปลอดภัยนะเจความทรงจำที่งดงามของเข็มขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ